สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับอุ้มเด้อจ้า มื้อนี้อุ้มก็บ่ได้พาไปยกสะดุ้งหรือว่าพาไปเลาะทางใดเด้อจ้า มื้อนี้อุ้มก็มาถ่ายคลิปคลิปนี้เก็บไว้เบิ่งสิ่งที่อุ้มรอคอยแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนที่เฮ็ด YouTube ก็ต้องรอคอยคือกันเด้อจ้า นั่นก็คือ อุ้มได้รับพินแล้ว แล้วก็ส่งกดส่งกดยืนยันพินเรียบร้อยแล้วจ้า อุ้มก็เลยมาถ่ายคลิปคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจที่มีให้อุ้มเสมอมา ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ และก็ขอบคุณทุกการติดตาม เขามาเยี่ยมชมคลิปของอุ้มเด้อจ้า อุ้มก็มาขอบคุณหลายๆจ้า ที่เมตตาช่องน้อยๆช่องนี้ แล้วก็เปิดใจรับช่องน้อยๆช่องนี้เด้อจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า อันการกรอกพินก็บ่ยากเด้อจ้า เราก็เข้าไปใน Google AdSense เราก็กดยืนยันพิน รหัสหกหลักที่เพิ่นให้มาเด้อจ้า แต่ว่าของอุ้มนะสิไปยากตอนอันอุ้มมันกรอกช่องทางการชำระเงินเด้อจ้า นอนบ่หลับอยู่หมดคืนเลยจ้ากรอกผิดไปหน่อยเดียวก็กรอกบ่ได้จ้า นั่นก็คืออันมันสิขึ้นมาเราเข้าไปในไอ้เราเข้าไปกดตรงช่องทางการชำระเงิน มันก็สิขึ้นมาให้เรากรอกว่าไอ้เราใส่ชื่อตามบัตรประชาชน อุ้มก็ใส่ชื่อตามบัตรประชาชนเป็นภาษาอังกฤษเด้อจ้า แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษอะในบัตรประชาชนมันสิเป็นตัวใหญ่ขึ้นก่อนแล้วก็ตัวน้อยแม่นบ่จ้า อุ้มก็ใส่ตามนั้นไป บัดตาทีนี้อุ้มสิมากรอกไอ้เลขเลขบัญชี หมายเลขบัญชีน่ะกรอกจั่งใดก็กรอกบ่ได้เด้อจ้า เพิ่นก็สิขึ้นมาว่า อั่น คุณป้อนข้อความไม่ถูกต้อง อยู่นั่นล่ะจ้ากรอกจั่งใดคุมเฮ็ดจั่งใด อั่น เราก็เบิ่ง เอ้า ชื่อเราก็ถูกแล้ว หมายเลขเราก็ถูกแล้ว ธนาคารเราก็ถูกแล้ว เป็นหยังคือกรอกบ่ได้จักเที่ยก็ก็เลยจนแบบกรอกจั่งใดก็จอกกรอกบ่ได้ก็เลย อั่น นอนจ้ะ นอนก็นอนบ่หลับทีนี้ตื่นมาแต่เช้าเพิ่นตองก็เลยไปศึกษาข้อมูลใหม่แล้วก็เข้าไปเบิ่งในช่องช่องหนึ่ง เพิ่นก็บอกละเอียดเด้อจ้า แต่ก็จำชื่อช่องเพิ่นบ่ได้เด้อจ้าว่าช่องหยัง เพิ่นก็สิบอกว่า อั่น การกรอกชื่อตามเลขบัตรประชาชน ตามไอ้บัตรประชาชนน่ะ ให้กรอกตัวใหญ่ทั้งหมดเด้อจ้า ถึงสิกรอกได้เด้อจ้า บ่รู้ว่าของคนอื่นสิเป็นคือของอุ้มบ่แต่ของอุ้มน่ะกรอกตามบัตรประชาชนน่ะ มันสิเป็นตัวใหญ่ขึ้นก่อนแล้วก็ตัวน้อย อันนั้นกรอกจั่งใดก็กรอกบ่ได้จ้า เราต้องกรอกตัวใหญ่ทั้งหมดจ้า ถึงสิกรอกได้ กรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ทั้งหมด แล้วก็มากรอกไอ้หมายเลขบัญชีเราก็กรอกติดกันเลยจ้าบ่ต้องใส่ขีดบ่ต้องเว้นวรรคเด้อจ้ากรอกติดกันมาเลย แล้วก็ใส่ Swift code แล้วเราก็กดบันทึกส่งจ้าก็เรียบร้อยจ้า อุ้มก็บ่มีหยังหลายก็คลิปคลิปนี้ก็อยากให้ทุกๆท่านได้ความรู้เพิ่มเติมสำหรับคนที่กำลังสิผ่านเด้อจ้าเผื่อบางคนบ่เข้าใจก็คือจั่งอุ้มนี่ล่ะจ้างมงมเซาๆเฮ็ด อั่นเฮ็ดผิดนอนบ่หลับทีนี้ อุ้มก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่กำลังสิผ่านก็ขอให้ผ่านไวๆเด้อจ้า แล้วคนที่ผ่านแล้วอุ้มก็ขอให้ได้ยอดซับหลายๆ คนเบิ่งหลายๆเด้อจ้า อุ้มก็ฝากช่องอุ้มอีสานพาเลาะไว้ในใจทุกๆคนนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า